พรานอาคม ประพันธ์โดย2สิงหา บทที่ 6 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล พอช้างไปแล้วทุกคนจึงพากันระบายลมหายใจออกมาได้ นึกโล่งใจที่อย่างน้อยพรานโขนสามารถหยุดความดุร้ายของช้างที่ไล่ตามพวกเขามาถึงสองครั้งสองคราได้อย่างอยู่หมัด แถมยังรักษาแผลอันเป็นต้นตอที่ทำให้มันไล่มนุษย์ทุกครั้งยามเห็นหน้าซึ่งก็ไม่รู้อีกเช่นกันถ้าวันนี้มันไม่พบกับพรานโขนต่อไปในอนาคตหากเจอมนุษย์กลุ่มอื่นมันจะจู่โจมเข้าทำร้ายอย่างหนักหนาขนาดไหน นี่มึงมีคาถากำราบช้างด้วยหรือวะไอ้โขนไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันไล่พวกข้ามาตั้งแต่วันก่อนมึงหยุดได้ถือว่าสุดยอดไปเลย กำนันสดชมเพื่อนในขณะที่พรานโขนยิ้ม หนึ่งในวิชาพรานที่พ่อข้าสอนอีกอย่างเจ้าพลายตัวนั้นมันได้รับบาดเจ็บคงมีใครทำร้ายมันมันถึงได้ดุร้ายพอเห็นหน้ามนุษย์ก็พุ่งเข้าใส่อย่างกับแค้นกันมาตั้งแต่ปางหลัง ข้าก็คิดเหมือนกันว่าช้างพลายเชือกนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ถึงได้วิ่งไล่พวกเราถึงสองครั้งสองครา ดีแล้วที่มึงจัดการได้ ทุกคนต่างคลายใจไปตามๆกันเพราะอย่างน้อยช้างที่คิดจะทำร้ายพวกเขามาตั้งแต่เมื่อวานบัดนี้ได้รับการแก้ไขจนต่างคนต่างไปแล้ว เดินทางต่อกันเถอะครับ พรานอาคมเปลี่ยนเรื่องในเวลานั้นกระตุ้นให้ชาวคณะทิ้งเรื่องช้างเอาไว้เป็นเบื้องหลังแล้วติดตามกันมุ่งหน้าสู่จุดมุ่งหมายที่อยู่ไม่ไกล โป่งผีสิงอยู่ตรงหน้านี้แล้วละพ่อหนุ่ม พรานโขนเดินเป็นวิ่งไปสมทบกับพรานอาคมที่เดินนำขบวน ไม่มีอะไรน่ากลัวแน่นะลุง อาคมหันไปถามพรานรุ่นใหญ่ขนาดสองเท้ายังก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลดละ 2-3 ครั้งที่ลุงไปก็ไม่เจอนะล่าสุดได้หมูป่าตัวเคืองมาหนึ่งตัวที่นั่นสัตว์ชุมมากยิ่งฤดูกาลนี้ที่มันมักจะมารวมกันกินโป่งที่นั่น โป่งผีสิงกว้างไหมถ้าเราข้ามพ้นไปวันนี้เลยมันจะพ้นไม่ลุง พรางโขนส่ายหน้า ไม่ อย่างมากก็ไปข้ามเอากลางโป่งนั่นแหละทางที่ดีลงพักเสียก่อนที่ห้วยขอนนั่นแหละพรุ่งนี้เช้าสักสายๆหรือไม่ก็ก่อนเที่ยงคงจะพ้นโป่ง สองพรานต่างวัยเดินติดตามกันพลางคุยกันไปก่อนจะถึงริมห้วยสายหนึ่งซึ่งพรานโขนบอกว่าคือห้วยขอนมีน้ำใสไหลเย็นพื้นที่ชุ่มฉ่ำชื้นเย็นลานจุดหนึ่งพรานโขนให้ชาวคณะปลงสัมภาระลงพักกันที่นั่น พรานก้องและพรานหนุ่มแยกย้ายไปหาฟืนมาก่อในขณะพรานอาคมแยกไปอีกทางโดยมีพรานโขนตามไปด้วยส่วนกำนันสดและผู้พันโรดลงไปล้างหน้าล้างตาที่ลำห้วย สองผู้หมวดจัดแจงปัดกวาดที่พัก ไม่นานนักสองพรานก็หอบฟืนกลับมาแล้วก่อไฟให้บรรดานายจ้างส่วนหนึ่งเพื่อไล่ริ้นไล่ยุงกระทั่งความมืดโรยตัวลงมาพรานโขนและพรานอาคมจึงพากันกลับมาพร้อมกับอาหารอันโอชะ อย่างไก่ป่าและหัวเผือกหัวมัน นี่ก็อาหารรสเลิศพรานโขนยื่นหัวมันให้พรานก้องสำทับให้เอาเผาไฟ คนบ้านป่าบ้านดอยได้หัวมันหัวเผือกมาเผาไฟกินก็ถือว่าโอชามากแล้ว ส่วนนี่ แกชูหนังสัตว์ใบเก่าๆในนั้นมีบึ้งอยู่หลายตัว วันนี้ข้าจะทำลาบบึ้งให้กิน อาหารตามตำรับเก่าแก่ของชาวบ้านป่าถูกจัดแจงเสร็จในเวลาต่อมากำนันสดและบรรดาในพรานต่างกินกันอย่างอร็ดอร่อยมีแต่เพียงนายทหาร3 คนเท่านั้นที่ไม่กล้ากิน สักหน่อยเถอะนาผู้พัน พรานโขนชักชวนแต่ผู้พันโรดกลับส่ายหน้า สองฝั่งผู้หมวดต่างนิ้วหน้าไม่กล้าแตะอาหารป่าชนิดนั้นแม้สักนิดเดียว อาหารรสเลิศไม่กินได้ยังไงกัน เฮ้อเสียของนาเจ้านาย มึงก็อย่าไปยุแยงเขาเลยไอ้โขนคนไม่เคยกินจะไปกล้ากินได้ยังไง กำนันเอ็ดเพื่อนพรานโขนหัวเราะแห่ๆบอกขอโทษขอโพยสามทหารแล้วเปลี่ยนเรื่องคุยถึงเรื่องสมบัติ ข้าไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไปอีกเจ้านายไม่กลัวบ้างหรือ ไอ้กลัวน่ะผมก็กลัวอยู่แต่เชื่อมือพรานอาคมและกำนันสดแถมวันนี้มีพรานโขนเพิ่มขึ้นมาอีกคนผมก็เบาใจ ลุยไปถึงไหนก็ถึงนั่น ผมหมายถึงสมบัติเหล่านั้นน่ะที่อาจจะไม่มีอยู่จริง มีหรือไม่มีก็ช่างมันไปถึงเสียก่อนค่อยว่ากันหากว่ามันไม่มีจริงๆก็แล้วกันไปถือเสียว่ามาเที่ยวป่าพักผ่อน เจ้านายนี่ใจถึงจริงๆสมกับเป็นชายชาติทหาร พรานขวนชมจากใจจริงก่อนจะหันไปทางพรานอาคม และพ่อหนุ่มล่ะไม่กลัวหรือไงหึ ไม่ครับผมเข้าป่าตั้งแต่เล็กแต่น้อยป่าเกือบทุกป่าผมก็ไปมาหมดแล้ว แต่ป่าดงพญาไฟมันมีอะไรมากกว่าที่เราจะคาดถึงนา ขอให้เจอเสียก่อนครับค่อยไปแก้ปัญหาเอาข้างหน้าผมเป็นประเภทลุยได้ลุยอยู่แล้วครับไอ้กิตติศัพท์ของดงพญาไฟมันก็พอรู้อยู่บ้างแหละ แต่การได้เข้ามาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองเรื่องความกลัวด้วย ข้านับถือน้ำใจพ่อหนุ่มกับเจ้านายทุกคนจริงๆ ว่าแต่พานเถอะเข้ามาคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวหรือไง ร้อยโทสมยศถามบ้างเห็นตานี่พูดพูดถามถามแต่คนอื่นอยู่นั่นแหละ ป่าแถบนี้ข้าไปมาหมดแล้วละเจ้านาย พรานโขนเริ่มอารัมภบท เสือสิงห์กระทิงช้างข้าเจอมาหมดแล้วยิ่งผีป่าผีโป่งข้าปราบมานักต่อนักแล้ว ถ้าเจอเข้าจริงๆก็อย่าวิ่งก่อนพวกเราละลุง พรานก้องเซลมาจากอีกฝั่งคนถูกเซลคอนให้ประหลับประเหลือก วิ่งก่อนพวกไม่ใช่ไอ้โขนเว้ยฉายาข้าถ้าไม่เคยได้ยินก็ควรได้ยินซะ ฉายาอะไรล่ะลุง พรานโขนแห่งดงพญาไฟ หลายคนนิยามข้ามาแบบนี้ ยิ่งเย็นความมืดโรยตัวลงมาปกคลุมผืนป่าแห่งนั้น ความเงียบยิ่งมีอิทธิพล บัดนี้เสียงแมลงไพที่คิดว่าจะออกมากรีดปีกประสานเสียงกันกลับพากันนิ่งเงียบอย่างผิดแปลก แปลกแฮะ พรานโขนมองไปโดยรอบอย่างผิดสังเกตเช่นเดียวกับพรานอาคมที่เริ่มรู้สึกตามอย่างที่พรานโขนบอก บัดนี้ป่าทั้งป่าราวกับย้อนไปอยู่อีกโลกท้องฟ้าที่คิดว่ามีดวงดาวและพระจันทร์แต่งแต้มอยู่เต็มไปหมด กลับถูกเมฆบดบัง ลมแผ่วเบาลากยาวผ่านใบไม้น้อยใหญ่ ต้นไม้ยืนต้นตะคุ้มดำ เงาของมันราวกับปีศาจยืนมองมาจากทุกทิศทาง พอค่ำลงที่นี่กลับเหมือนมีอะไรแปลกๆทุกคนระวังตัวด้วยนะครับคืนนี้พวกเราควรจะแบ่งเวรกันอยู่กะแรกลุงโขนกับก้องส่วนกะที่สองผมจะอยู่กับหนุ่มเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าบรรยากาศอันผิดแผกแตกต่างนั้นยังคลุมเครือปริศนายังไม่ทันที่บรรดานายจ้างจะแยกย้ายกันไปนอน จู่ๆยามนั้นกลับมีลมหอบใหญ่พัดผ่านเข้ามา พร้อมกับเสียงกรีดร้องของนกแสกที่ดังจนแสบแก้วหู โว้ยไอ้นกผีตกใจหมด แหมลุงปากเร็วเหมือนกันนะ พรานก้องว่าสวนขึ้นมาทันทีไม่เห็นว่าพรานโขนว่าเช่นนั้น กลางค่ำกลางคืนใครว่าถึงผีสางล่ะ มันเรื่องของข้า คนมีอายุกว่าของกลับก่อนจะลุกขึ้นยืนไม่เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลกันนัก จะใช่ผีที่ออกมาหรือเปล่าพราน ผู้พันโรดถามและลุกยืนตามพรานอาคมที่เดินไปสมทบกับพรานโขนซึ่งพยายามเพ่งมองความเคลื่อนไหวตรงหน้าอย่างสงสัย บางสิ่งบางอย่างที่มาเยือนค่อยๆเคลื่อนออกมาจากเงาความมืดของต้นไม้ใหญ่เป็นรูปเป็นร่างทะมึนใหญ่หนา เขี้ยวยาวโง้งสะท้อนแสงจากกองไฟอยู่วับวับ นั่นมันหมูป่านี่นาลุงพาน กองถามพรางโขนที่ยืนมองผู้มาเยือนตรงหน้า ไม่ใช่ พรานผู้เฒ่าว่า ไม่ใช่หมูป่าธรรมดาแน่ เสียงหมูร้องคล้ายข่มขู่ดวงตาของมันแดงก่ำพอมันเห็นมนุษย์พากันยืนอยู่ตรงหน้าก็พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว ระวังตัวกันด้วยดูท่าไม่ธรรมดา ดวงตาแดงก่ำของเจ้าสัตว์ป่าเขี้ยวยาวตัวนั้นคล้ายจะมีแสงไฟลุกโชนโดยปกติวิสัยของหมูป่ามันมักจะหลบเร้นเพ่นหายยามเมื่อเห็นมนุษย์แต่ยามนี้มันกลับพุ่งเข้าหาอย่างไม่กลัวเกรง มันร้องเสียงดังก่อนพุ่งฝ่าเข้ากลางวงล้อมซึ่งประชากรทั้งหมดต่างแตกตื่นกระโดดหลบเป็นพลวัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ ร้อยโทสมยศว่าโดยสีหน้าตื่นไม่เห็นว่าหมูป่าพุ่งมาทางเขา ดีที่หลบได้ทันอย่างหวุดหวิด เดี๋ยวข้าจัดการเอง พรานโขนกระโจนเข้าหาหมูป่าตัวนั้นขณะที่พรานอาคมยังเชิงอยู่ห่างๆเขาเรียกชาวคณะให้ไปรวมกลุ่มกันอีกด้านคอยดูพรานโขนที่กระโจนเข้าหาหมูป่าอย่างไม่กลัวเกรง หยุดมึงเป็นใครวะ หมูป่าส่ายหน้ามันมองมาทางตาเฒ่าที่ชี้มายังมันอย่างหงุดหงิดก่อนจะพุ่งเข้าหาอย่างไม่สนใจคำถามนั้นจนพรานโขนต้องกระโดดหลบเฉียดฉิวถูกเขี้ยวขวิดเข้าให้อย่างหวุดหวิด อุบะไอหมูผี แกล้วงเอาบางสิ่งบางอย่างในถุงย่ามออกมาและบริกรรมคาถาเป่าพรวดใส่มือตัวเองจนวัตถุในมือลอยหวือออกไป กลายเป็นหมูป่าอีกตัวเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกับหมูผี สองหมูต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมแพ้ หนึ่งหมูอาคมของพรานโขนกับอีกหมูปริศนาที่คิดว่าคงมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้ดวงตาสีแดงของมัน คอยควบคุมบังคับให้หมูป่าธรรมดากลายเป็นหมูป่าไม่ธรรมดาในบัดนี้ ลุงมีหมูธนูด้วยหรือ พรานหนุ่มเข้ามายืนข้างๆกับพรานโขนแล้วถามอย่างตื่นเต้น มีลูกรักของข้าเชียวละมึงไปยืนอยู่ใกล้พรานอาคมโน่นอย่ามายืนตรงนี้เกิดถูกลูกหลงเข้าข้าไม่รู้ด้วยนะเว้ย พรานหนุ่มรับคำอย่างว่าง่ายแล้วรีบถอยไปยืนรวมกลุ่มกับคนอื่นๆที่กำลังมองการต่อสู้ของสองหมูที่ไม่หมูเอาเสียเลยอย่างเงียบๆหมูของพรานโขนขวิดผู้มาเยือนจนมันร้องลั่นก่อนเบี่ยงตัวหลบเมื่อถูกอีกฝ่ายหันขวับมาขวิดตอบแต่คลากันอย่างหวุดหวิด สู้มันเลยไอ้เขียวลูกพ่อสู้มัน พรานโขนตบมือเชียร์หมูอาคมของตนอย่างถึงพริกถึงขิงจนไม่นานหมูป่าปริศนาก็ถูกกำลาบจนพ่ายแพ้มันร้องลั่นและวิ่งหายเข้าป่าไป พรานโขนจึงเรียกหมูอาคมของตนให้กลับมาแล้วเรียกชาวคณะให้กลับมาล้อมวงพูดคุยกันอีกครั้ง เรียบร้อยครับเจ้านาย ลุงพานี่เก่งจริงๆฉันขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์จะได้ไหมจ๊ะ พรานกองเข้ามาบีบนวดพรานโขนหมายฝากเนื้อฝากตัว ใช่ๆฉันด้วยนะขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของลุงด้วย พรานหนุ่มว่า ค่อยเรียนรู้กันไปเถอะมึงสองคนยังมีเวลาเรียนรู้กันอีกนาน มันมาจากไหนนะพรานทำไมมีหมูป่าที่เหมือนกับผีสิงด้วยล่ะ นายทหารยศผู้พันถามจากประสบการณ์ที่เคยเผชิญมาทั้งสัตว์ป่าและสิ่งลี้ลับลักษณะท่าทางของหมูป่าตัวนั้นเสมือนมีเบื้องหลังบังคับให้เข้ามาทำร้ายพวกเขา มันต้องมีนอกมีในแน่ข้าแน่ใจเพราะวิสัยของหมูป่ามันตื่นกลัวคนเข้ามาจู่โจมแบบนี้จะต้องไม่ธรรมดา แล้วลุงพานพอจะบอกได้ไหมว่ามันมาจากไหนมาด้วยจุดประสงค์อะไร กองถามอย่างสงสัย ด้วยเพราะสภาพเหตุการณ์เป็นไปแบบนั้นคงคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้พรางโขนส่ายหน้าแกบอกว่าก็ให้คำตอบไม่ได้เช่นกันว่าหมูผีตัวนั้นมันมาได้อย่างไร ทุกคนต่างกลับมานั่งล้อมวงกองเอาฟืนใส่ลงไปในกองไฟเพื่อให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เพียงไม่นานแสงสว่างจากกองไฟก็ทำให้บริเวณนั้นสว่างขึ้นมาอีกรอบ ทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาจะคิดค้นหาคำตอบว่าเหตุใดหมูผีตัวนั้นถึงโผล่เข้ามาทำร้ายมนุษย์ จู่ๆลมก็พลันโหมพัดมาอย่างรุนแรงอีกระลอก ภายในม่านมืดคล้ายเห็นความเคลื่อนไหวไปมารวดเร็ว กองไฟแตกเปี้ยๆเมื่อถูกลมพัดจนพรานโขนและคนอื่นๆต่างหลบสะเก็ดไฟเป็นพลวัน เอาอะไรกันอีกพรานอาคม ผู้พันโรดหันไปทางชายหนุ่มผู้มีอาชีพเป็นนายพรานและพาพวกเขาเข้าป่ามาขณะเขาลุกขึ้นยืนมองสำรวจไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงผิดปกติ เสียงหัวเราะเย้ยดังมาจากทิศทางที่ลมพัดชาวคณะคนอื่นๆต่างหูผึ่งโดยเฉพาะพรานโขนที่เบิกตามองบางสิ่งบางอย่างที่จู่ๆก็เคลื่อนตัวออกมาจากต้นไม้ตรงหน้า มากันเยอะเสียด้วยสิ นั่นอะไรกันนะพรานมากันเยอะเชียวผีที่ออกมาจากต้นไม้หรือเปล่า ร้อยโทศักดิ์ถามทุกคนต่างตกตะลึงไปกับภาพตรงหน้าซึ่งเป็นบรรดาอิสตรีแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สีดำสนิทเหลื่อมระยับด้วยดิ้นสีเงินคล้ายดวงดาวกระพริบพราวอยู่บนท้องฟ้า เธอเหล่านั้นต่างเยื้องกายออกมาจากต้นไม้ หลายสิบต้น ออกมายืนสมทบกันไม่ไกลจากแสงไฟส่องถึงก่อนที่ผู้เดินนำจะประกาศเสียงดัง พวกเจ้าเข้ามาในเขตของข้าจะต้องตกเป็นอาหารของพวกข้า <laughs> ผีผู้หญิงหรือวะ กำนันสดขยับไปทางพรานผู้เป็นเพื่อน มึงจัดการได้ไหม ข้าอ่อนระทวยเลยว่าไอ้สดเห็นผู้หญิงแล้วยอมสิโรราบ ไอ้คนบ้ากามนั่นมันผีนะเว้ย ในสถานการณ์ที่คับขันมีเพียงพรานอาคมคนเดียวเท่านั้นที่ตั้งสติยืนนิ่งมองท่าทางของอีกฝ่าย เจ้าคนนั้นออกมาให้ข้าดูดเลือดเดี๋ยวนี้ อิสตรีผู้มีโฉมงดงามชี้ไปยังร้อยโทสมยศซึ่งจู่ๆก็คล้ายกับยืนนิ่งตกอยู่ในมนต์สะกด พอได้ยินเช่นนั้นจึงเดินแข็งออกจากจุดที่ยืนทันที เฮ้ยจะไปไหน ร้อยโทศักดิ์ดึงแขนเพื่อนแล้วก็ชากอย่างแรง นั่นผีนะเว้ย เจ้าด้วยจงมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ในเวลานั้นร้อยโทศักดิ์ก็ราวตกอยู่ในมนต์สะกดปล่อยแขนของเพื่อนแล้วเดินตามกันออกไปอย่างทันที เอาทำอะไรสักอย่างสิวะไอ้โขนหรือว่ามึงกลัวผี เปล่า พรานโขนล้วงมือลงไปในถุงย่ามดึงเอาผ้ายันออกมากำแล้วร่ายคาถาก่อนจะโยนผ้ายันผืนนั้นออกไปจนกลายเป็นผ้ายันผืนใหญ่ขยายคล้ายกับตะข่ายส่องแสงสีแดงแจ่มจำรัสรัศมีจนบรรดาผีนางไม้ต่างล่าถอยกันไปคนละทิศละทาง น้อยอยากลองดีกับข้าหรือ นางปีศาจแห่งรัตติกาลมองผ้ายันที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก่อนโบกมือไปข้างหน้าพัดเอาผ้ายันปลิวกลับมาทางพรานโขนเช่นเดิม ขณะเดียวกันพรานกองและพรานหนุ่มต่างเข้ามาช่วยยึดร่างของสองนายทหารแล้วเรียกสติจนทั้งสองคืนสติกันในที่สุด เกิดอะไรขึ้น พอทราบว่าตนถูกสะกดสองนายทหารจึงเพ่นไปหลบหลังพรานโขนและพรานอาคมอย่างทันที พ่อหนุ่มดูแลเจ้านายด้วยอีผีพวกนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง พรานอาคมต้อนชาวคณะให้ถอยไปอีกทางระหว่างนั้นเขาวางเขตอาคมป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในอาณาเขตที่กันเอาไว้ ขณะพรานโขนดึงเอาพยันกลับมาและล้วงเอาหมู่อาคมของตนออกมาไร่คาถาแล้วส่งออกไปต่อสู้กับนางปีศาจราตรีอย่างทันที เฮ้อ หมูตัวแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เสียงหมูร้องอีดอีดก่อนกระโจนเข้ากลางวงล้อมของนางผีต้นไม้จนพวกนางแหวกหลบกันเป็นทางหลายนางหวีดร้องอย่างตกใจ แต่กันนั้นก็เข้าต่อสู้กับหมูของพรานโขนยังไม่ยอมแพ้ อีพรานเฒ่า ต่างคนต่างอยู่สิวะจะมารังควานกันทำไมผีนางไม้ นี่มันอาณาเขตของข้าพวกเจ้าหลงกันเข้ามาจงมาเป็นอาหารของข้าเดี๋ยวนี้ นางผีผู้เป็นผู้นำว่าจบก็พุ่งตัวเข้าหาพรานโขนอย่างรวดเร็วนางยกมือขึ้นแล้วเคลื่อนเข้ามาประชิดตัวพรานโขนแล้วบีบคอชายชราร้องลั่นใบหน้าบิดเบี้ยว อีผีบ้า สองมือกุมมือของนางผีที่บีบคอจนแทบหายใจหายคอไม่สะดวกแต่มีหรือพรานผู้ช่ำชองไปทั้งผืนป่าดงพญาไฟแห่งนี้จะยอมให้ง่าย แกบริกรรมคาถาครบสามคาบก็เป่าใส่หน้าจนผีป่าหวีดร้องแล้วล่าถอยไป แต่แก่ปากเหม็นกินอะไรเข้าไปยะ มื้อเย็นก็ลาบบึ้งจับแม่นาง นางผีภัยแสดงสีหน้าไม่สบอารมณ์ดวงตาเป็นประกายแดงก่ำก่อนจะเบิกตาโพลงและหลบพลังลึกลับที่พุ่งเข้ามาหานางอย่างรวดเร็ว มีวิชาไม่เบาเลยนะแต่แก่ ชิชะ เสียอยู่อย่างเดียวปากเหม็น เหม็นนิดหน่อยอย่าทำมาบ่นดีแค่ลมปากนะเว้ยยังไม่ได้จูบกันสักหน่อยทำมาเป็นรังเกียจ ชะแก่ๆอย่างแกข้าไม่ยอมลดตัวไปจูบปากหรอกยา ว่าจบนางก็พุ่งเข้าหาพรานโขนอีกแต่กลับต้องชะงักและหลบพลังที่พรานโขนซัดมาจนต้องหลบไปอีกทางในขณะที่นางบริวารต่างเข้ามาช่วยพยุงกันคนละข้าง ข้าจัดการเองพระนาง ปีศาจสาวอีกตนกางกรงเล็บและพุ่งเข้าหาพรานโขนแต่กลับต้องพ่ายแพ้กระเด็นกลับออกมาแล้วร้องอย่างเจ็บปวดที่สุด โอ๊ย อีกหลายนางพากันพุ่งเข้าหาพรานโขนแต่กลับถูกถีบกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เอ้าไหนว่าไม่ทำร้ายผู้หญิงไงล่ะไอ้โขน กำนันสดตะโกนถามมาจากอีกด้าน ข้าพูดเล่นเว้ยอีผีพวกนี้มันมาร้ายไม่ได้มาดี พูดยังไม่ทันจบกลับถูกบีบคอเขาให้อีกครั้งจนหน้าเขียว จัดการกับมึงได้ ข้าและบริวารคงจะได้กินคนพวกนี้ทั้งหมด <laughs> แรงบีบและพลังอำนาจที่เหมือนจะเหนือกว่าทำให้พรางโขนทรุดลงไปกองกับพื้นใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างเจ็บปวด น้ำหูน้ำตาไหลดูเหมือนว่ายามนี้คาถาที่เคยร่ำเรียนมากลับลืมไปเสียสนิท ยามนั้นเห็นว่าพรานโขนกำลังจนมุมพรานอาคมจึงกระโจนเข้าหาพร้อมกับคล้องเส้นเชือกสีขาวใส่ตรงคอของนางวิญญาณไพรจนนางร้องลั่น โอ๊ยร้อนโอ๊ย นางหวีดร้องอย่างเจ็บปวดแล้วล่าถอยไปรวมกลุ่มกับนางปีศาจตัวอื่นๆที่เข้ามารับแต่กลับต้องหวีดร้องไปตามๆกันเมื่อมือถูกเส้นเชือกสีขาวนั้นซึ่งร้อนราวกับลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิง ลุกขึ้นมาได้แล้วลุง คนมีอายุน้อยกว่าฉุดแขนพรานโขนที่ราวกับจะอ่อนแรงแกไอออกมาหลายครั้งกว่าจะกลับมาเป็นปกติได้เล่นเอาลิ้นห้อย ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มข้าไม่น่าประมาทเลย มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละลุงเสียเวลาเปล่าๆพรานอาคมเดินไปข้างหน้าอย่างมาดหมายในขณะที่พรานโขนได้เดินตามไปก่อนจะไปหยุดอยู่ตรงหน้าวิญญาณผีภัยที่คราวนี้มันเหมือนจะหวาดกลัวในสีหน้าท่าทางพรานอาคม บอกแล้วให้ต่างคนต่างอยู่ก็ไม่เชื่อ ปล่อย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ วิญญาณนางอื่นๆต่างล่าถอยไปอีกหลายก้าวคอยดูทางหนีทีไล่หากว่าไม่ชอบมาพากลก็จะเพ่นกลับเข้าไปต้นไม้ในขณะที่นางตัวหัวหน้าแสดงสีหน้าเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัด พรานอาคมไม่พูดเปล่าเขายื่นมือไปกระชากเส้นเชือกออกจากคอของสตรีสาวตนนั้นก่อนจะสะบัดฟาดเส้นเชือกใส่อีกฝ่ายโดยที่นางไม่ทันตั้งตัวเมื่อเส้นเชือกถูกตัวแล้วจึงเหมือนแส้อาบเกลือกระทบผิวกายจนเกิดเป็นแผลกว้าง โอ๊ย ไปให้พ้นถ้าไม่อยากดวงจิตแตกดับ พรานอาคมขู่สำทับแล้วทำท่าจะฟาดครั้งที่สองแต่พวกนางปีศาจแห่งโป่งผีสิงกลับไวกว่าหมุนกายเพ่นหายไปอย่างรวดเร็ว